มาค่ะกับ SawEsanBanthung ค่ะ มื้อนี้อยากกินยำบักม่วงค่ะ ยำมะม่วงแก้วขมิ้น อืม มันส้มกำลังดีค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย มันก็แบบบ่ส้มปานใดนะ มะม่วงแก้วขมิ้นนะ อืม มันจะเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึง สับบักม่วงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลานิดนึง แล้วก็เราใส่ความหวานนะคะ เราใส่น้ำไซรับหล่อฮั้งก้วย บ่ใส่น้ำตาล อืม ยำมะม่วง เฮ็ดกินง่ายๆค่ะ อยากกินก็สับใส่น้ำปลา ใส่น้ำไซรับ น้ำตาลหล่อฮั้งก้วย ดีต่อสุขภาพนะค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบว่าเลี่ยงที่จะบ่กินน้ำตาลได้นี่ยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่า SawEsanBanthung ค่ะ บ่ก็บ่กินน้ำตาลทรายมาแต่โดนแล้ว เราเปลี่ยนมากินน้ำตาล อ่า หล่อฮั้งก้วย ดีต่อสุขภาพค่ะ อืม อืม ยำมะม่วงทำกินง่ายๆ อืม ลมค่ะมื้อนี้ นั่งอยู่หลังบ้าน อืม อืม เผ็ด ก็คิดว่าเจ้าของบ่ใส่พริกป่นหลายเด้อค่ะเนี่ย แต่ว่าสีมันคือแดงแท้บุ อร่อย อืม เผ็ดเอาเรื่องเลยค่ะ อืม เผ็ดเอาเรื่องเลยค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ กับ SawEsanBanthung มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ยำมะม่วง เผ็ดหลายค่ะ